เปลวไฟในไอหมอกตอนที่ 27 โดยอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา รักชาติ หงฟ้า มะขิน และมะโคง ซึ่งนอนหลังพิงต้นไม้รอให้สว่าง โดยมาถึงที่นี่ราวๆตี 4 เศษ จะข้ามเข้าเขตไทยทันที อาจถูกยิงจากเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจ ซึ่งเป็นป้อมปราการแน่นหนาของเจ้าหน้าที่ไทยหลายฝ่าย ตามหลักการด้านกฎหมายระหว่างประเทศแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น ประชาชนทั้งสองประเทศจะข้ามไปมาผ่านด่านได้ และต้องมีบัตรผ่านแดนภายใน 24 ชั่วโมง หรือมีบัตรพิเศษอยู่ได้เป็นระยะระยะ สิบเอกอูวิน และสิบเอกวันวิน ฟ้าแฝดสองพี่น้อง นำกำลังหนึ่งหมวดตามมาส่งถึงที่ โดยกระจายกำลังอยู่รอบๆเจ้านาย อูวินขยับเข้ามาปลุกเมื่อตีนฟ้าเริ่มยก คุณหนูครับ ตีนฟ้ายกแล้ว เตรียมตัวข้ามเขตได้แล้ว มาคินสะดุ้งตื่นสลัดหน้าเบาๆ สว่างแล้วเหรอ อูวิน ปลุกผู้กองกับทุกคนด้วย ผู้กองตื่นนานแล้วครับ เหรอ ตายจริง เผลอหลับ คุณหนูค่อยไปพักผ่อนที่เมืองไทยให้มากๆนะครับ ผมคงส่งแค่นี้ ผมลาละครับ คุณหนูจงโชคดี ขอบใจ ทุกคนมอบ สิบเอกวันวิน สั่งการมาจากหลังพุ่มไม้ด้านหลัง เพราะกำลังจะถอนกำลังกลับ เสียงปืนระเบิดกึกก้อง ผสานกับเสียงจรวดแมกนีโต หรือ M72 ที่ฝ่ายตรงข้าม ซึ่งยังไม่ทราบเป็นกลุ่มไหน ประเคนเข้าใส่ชนิดหูดับตับไหม้แผ่นดินสะท้านดอยสะเทือน สิบเอกอูวิน กระชากแขนร้อยโทหญิงมะขินสุดแรงเกิด ลงไปยังร่องน้ำด้านซ้ายมือ จึงรอดพ้นกระสุนที่ปลิวมาดุจห่าฝนไปได้อย่างหวุดหวิด โอ้ย มะโคง มะขินหลุดปากเสียงดัง อูวินรีบใช้มือกดศีรษะของมะขินทันที คุณหนูอย่างงูหัว มันเห็นเราแล้ว พี่เลี้ยงเคราะห์ร้ายเจอ M16 เข้าเต็มหน้าอก ล้มลงขาดใจตาย จมกองเลือดไม่ห่าง รักชาตินั้นตื่นอยู่ก่อนแล้ว เพียงแต่ยังไม่ทันยอมปลุกหงฟ้า โดยปล่อยให้หลับพักผ่อนอยู่ในอ้อมอกของเขา และกำลังจะปลุก พอดีสิบเอกวันวินสั่งการเสียงก้องเช่นนั้น เขาจึงพาร่างของเจ้านางแห่งคีรีรัตน์ลงล่องน้ำทางขวามือ กระสุนปืนนานาชนิดถากดินผ่านข้ามศีรษะเสียงดังเฟี้ยวฟ้าว เสียงปืนลูกน้องของสิบเอกวันวินคงตั้งตัวติดยิงด้วยอาก้าตอบโต้ไปบ้างแล้ว สิบเอกอูวินคลานมาหารักชาติ ผู้กองพวกมันดักซุ่มโจมตีเราอยู่ตีนดอยด้านโน้น ผู้กองพาคุณหนูมะคินหลบออกทางร่องน้ำไปทะลุด้านหลังดานผมจะไปซัดกับมันเอง มะโคงล่ะ ตายแล้วเร็วสิครับรีบพาคุณหนูกับเจ้านางไปผมจะสกัดมันเอง อูวินสั่งเสร็จหันไปขว้างระเบิดส้มเกลี้ยง M26 เสียงปืนตรงขอนไม้ล้มบนเนินดินด้านหลัง กลับได้ผลเกินคาดฝ่ายตรงข้ามกระเด็นออกจากที่ซุ่มซ่อนถึงสองคนเสียงปืนตรงจุดนั้นจึงเงียบราวปลิดทิ้ง มะคินละล้าละลังต้องสะดุ้งเมื่ออูวินหันมาตะคอก คุณหนูตามผู้กองไปเร็วสิ ทางนี้ล่ะ ห่วงทำไมรีบไปเร็วๆพวกมันมีมากกว่าเราหลายเท่าไปสิ รักชาติคลานกลับมากระชากข้อมือ อย่าช้าไปกับผมเร็วข้าศึกบีบวงล้อมเข้ามาแล้ว ฝ่ายดักซุ่มล่อด้วยจรวดแมกนีโตใส่กลุ่มทหารของวันวินอีกสองนัด เสียงไอ้ข้าวหลามมรณะระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวแผ่นดินไหวเยือกเยือก ถล่มซ้ำด้วย M16 และ HK ไม่มีเสียงของปืนคอกับจรวด RPG แม้แต่นัดเดียว นั่นบ่งบอกว่าไม่ใช่ฝ่ายของหานศึกอย่างแน่นอนเพราะหานศึกมีจรวด RPG เป็นหลัก ส่วนจรวดแมกนีโต M72 ไม่มีใช้ เจ้าหัวปลีนรกของฝ่ายวันวินเริ่มตอบโต้ไปสองลูกคงจะเห็นเป้าหมายของผู้ดักซุ่มโจมตีแล้ว ไฟลุกวาบวาบแผ่นดินไหวเยือกเยือกสองครั้งไม่ผิดไกวเปล นั่นเป็นการดวลด้วยจรวดจากสองค่ายเกิดขึ้นแล้ว RPG หรือจรวดหัวปลีนรกเป็นจรวดที่ทำจากค่ายคอมมิวนิสต์ แมกนีโต M72 หรือเจ้ากระบอกผีนรกเป็นจรวดที่ทำจากค่ายโลกเสรี ไม่ว่าจะทำจากค่ายใดชี้ขาดไม่ได้ว่าแบบไหนจะร้ายแรงกว่ากันแต่ที่แน่ๆชุดทหารลงนรกมากพอๆกันถ้าอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ตะวันยิ่งฉายแสงเสียงระเบิดของจรวดยิ่งดังถี่ยิบผสานกับเสียงปืนกลมือบ่งบอกว่าฝ่ายของอูวินและวันวินสู้ยิบตาแม้กำลังจะน้อยกว่าและถูกดักซุ่มโจมตีโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน ในที่สุดอาวุธร้ายนานาชนิดก็เงียบลงเป็นปิดทิ้งเมื่อบริเวณนั้นสว่างเต็มที่ทำให้มองเห็นอะไรถนัดชัดตา ร้อยตำรวจเอกรักชาติเจ้านางหงฟ้าและร้อยโทหญิงมะคินคลานหนีมาตามร่องแตกของแผ่นดิน กระทั่งห่างจากจุดที่ถูกดักซุ่มโจมตีราวๆ200 เมตรเศษทั้งสามจึงหยุดคลานและขึ้นจากร่องดินแยก อาจารย์เขตไทยใช่ไหมเนี่ย มะคินถามเสียงรัว คิดว่าใช่ มะคินอยากกลับไปดูอีกทีมันพวกไหนกันที่ดักซุ่มโจมตีพวกเรา อูวินกับวันวินและทหารเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ กลับไปได้ยังไงถูกพวกมันจับไปเท่านั้นน่ะสิเหตุการณ์ยิ่งจะเลวร้ายลงไปอีก มะคินก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปจริงๆเพียงแต่อยากไปเท่านั้น ผมเข้าใจความรู้สึกคุณดีเอาเป็นว่าเรารีบข้ามเข้าไปในเขตไทยเรื่องทางนี้เราต้องตัดใจเข้าใจที่ผมพูดไหมมะคิน ค่ะ งานไปกันเถอะขืนช้าเกิดพวกมันสะกดรอยตามเรามาจะลำบาก พูดยังไม่ทันขาดคำเสียงคนพึมพำเดินตามมาจริงๆทั้งสามรีบหลบเข้าพุ่มไม้ทางซ้ายมือหมอบนิ่งมิดชิดไม่ไหวติงติดติดกันโดยรักชาติอยู่ตรงกลาง อดีตผบ.ร้อยตชด.กระชาก11 มม.ออกมาขึ้นนกเตรียมที่จะแลกชีวิตถ้าพวกที่ตามล่าค้นพบ ส่วนร้อยโทหญิงมะคินหล่อนดึงระเบิดมือ M26 ส้มเกลี้ยงนรกออกมาถือไว้ โดยที่ถอดสลักนิรภัยไว้ในมือขวา จวนตัวโยนใส่ทันทีถ้าไม่มีอะไรก็ใส่สลักดังเดิมได้ ทั้งสามใจระทึกเมื่อเสียงคนหลายคนดังเข้ามาใกล้หาได้เป็นเสียงของชนกลุ่มน้อยใดๆไม่กลับเป็นเสียงภาษาไทยชัดเจน มันจะต้องหนีมาตามร่องดินนี่แน่นอนและเข้าเขตไทยตรงนี้ทุกคนเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้พบแล้วยิงทิ้งทันที เป็นคำสั่งที่เป็นภาษาไทยและจากคนไทยอย่างแน่นอนซึ่งชายคนนั้นต้องเป็นหัวหน้าชุดไล่ล่าที่อยู่ในชุดเสื้อผ้าสีเขียวขี้ม้าแต่ไม่มีติดเครื่องยศสังกัดเลยไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไทยจากหน่วยไหน ทหารตำรวจหรือพลเรือนหน่วยไหน อาวุธประจำกายที่ใช้คือปืน M16 HK และมีบางนายสะพายจรวดแมกนีโตบ่งบอกว่าเป็นชุดที่ดักซุ่มโจมตีเมื่อกี้อย่างแน่นอนที่สุด กำลังทั้งหมดที่ด่าหน้าเคลียร์พื้นที่มีราวๆ50 กว่านายอยู่ในชุดเครื่องแบบสีเดียวกันหมดปิดบังสังกัดและหน่วยส่วนหมวกนั้นคงสวมหมวกไหมพรมคลุมหน้าสีดำเหมือนกันหมด หัวหน้ามันคงเตลิดกลับคีรีรัตน์หรือไม่ก็อูเลกองไปแล้วมั้งครับ คนทางด้านซ้ายมือตะโกนมาอีกคนทางด้านขวามือสวนขึ้น ผมว่าไม่หรอกพวกมันจะต้องสมสารเข้าเขตเราโดยเฉพาะไอ้ผู้กองรักชาติมันจะต้องรีบไปรายงานให้เจ้านายมันทราบเพราะงั้นเราจะต้องตามล่าให้ได้นะหัวหน้า ใช่ เจอที่ไหนฆ่าได้ทันทีท่านรัฐมนตรีให้ค่าหัว300,000ทันทีเลย เจ้านางไทยใหญ่ล่ะครับมีค่าหัวไหมครับหัวหน้า มีหมายความว่าเจ้านางผู้กองตชด.นั่นและมีร้อยโทหญิงมาม่าอีกคนที่ชื่อมะคิน ที่จะข้ามเขตมารายงานเรื่องของท่านรัฐมนตรีประชา ท่านสั่งให้กำจัดทุกคนจะมีรางวัลอย่างงามแต่ถ้าผู้กองรักชาติคนเดียว 300,000 บาท เสียดายที่ไม่เอาหมามาด้วยไม่เช่นนั้นได้ตัวแน่ๆ ป่าแถบนี้รกชัดเหลือเกินทากก็เยอะด้วย ชายฉกรรจ์ในชุดเครื่องแบบไม่บอกสังกัดคุยกันขโมงโฉงเฉงถือปืนเตรียมพร้อมที่จะกราดยิงใส่สิ่งที่เคลื่อนไหวเบื้องหน้า กำลังจะดาหน้าเคลียร์ผ่านพุ่มไม้ที่ทั้งสามหมอบนิ่งสนิทอยู่ ต่างก็เดินกันชนิดที่เตะกิ่งไม้ใบหญ้าไปด้วยราวกับว่าคนนั้นตัวเท่าหนู รักชาติหงฟ้ามะคินต่างก็หมอบก้มหน้านิ่งสนิทอยู่ในพุ่มไม้เตี้ยๆสูงแค่เอวเท่านั้น ทั้งสามแทบจะลืมหายใจและแทบหัวใจวาย ราวปาฏิหาริย์ชายฉกรรจ์ทั้งหมดเดินดาหน้าผ่านไปโดยไม่เห็นทั้งสามเลยแม้แต่น้อยจะเป็นเพราะผีป่านางไพรบางตาก็เหลือจะเดาหรือทั้งสามชะตายังไม่ถึงคาดก็เหลือจะเดาอีกเช่นกัน10 นาทีผ่านไปชายฉกรรจ์นักล่าไม่ทราบสังกัดเหล่านั้นก็ห่างออกไปจนไม่ได้ยินเสียงพูดจาใดๆ ทั้งสามถอนใจเฮือกใหญ่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ลุกขึ้นนั่งปัดฝุ่นดินและโคลน มะขินตั้งกระทู้ถามทันที อาจารย์ไม่ตำรวจก็ทหารไทยใช่ไหมคะเนี่ย ครับแต่ไม่ทราบสังกัดเท่านั้นสังเกตจากอาวุธก็เป็นเจ้าหน้าที่ของไทยอย่างแน่นอนคงได้รับคำสั่งจากรัฐมนตรีประชาให้มาเก็บพวกเรา คงรอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ บัดซบที่สุดป่านนี้อูวินและวันวินพร้อมลูกน้องคงเรียบร้อยหมด หล่อนเสียงเครือ ผมจะต้องกำจัดรัฐมนตรีคนนี้ให้ได้อยู่ไปก็สร้างรอยด่างพร้อยให้กับนักการเมืองไทย อาจารย์คะผ่านด่านตรวจหรือคะ ป่านนี้ไอ้รัฐมนตรีโฉดชั่วมีสั่งตั้งด่านสกัดจับตามเส้นทางไปหมดแล้วหรือ หงฟ้าเอ่ยขึ้น แน่นอนครับมันคงออกคำสั่งเวียนไปทั่ว เฮ้ออำนาจรัฐตกไปอยู่ในมือของคนชั่วบ้านเมืองมีแต่จะชิบหายไปด้วย เอาไงต่อไปดีคะอาจารย์เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ นี่ก็ใกล้วันเวลาที่มันจะใช้หอขนทองแล้ว ท่านพี่ทินอองก็ใกล้เวลาที่จะบอมแหลก มาขินเสียงสถานสั่นรัวใบหน้ามีแต่ความกังวลสุดขีด เราลองเดินไปข้างหน้าผมต้องการไปที่หมวดลาดตระเวนตชด.ที่ผมเคยอยู่ที่ดอยหลังกา บางทีพวกเขาอาจจะยังไม่ตกเป็นเครื่องมือของรัฐมนตรีประชา ตามใจอาจารย์สิว่าแต่ห่างจากที่นี่ประมาณเท่าไหร่คะ10 กิโลเมตรเห็นจะได้ทางดอยตลอดไหวไหมครับ เมื่อคืนเราก็เดินกันมากันทั้งคืน ต้องไหวนะหงฟ้ามะขินหันไปถามความเห็น ค่ะถอยก็ตายไปข้างหน้าก็ตายก็ลองเสี่ยงไปหาลูกน้องเก่าของอาจารย์ดู แต่ถ้าถึงคราวซวยไม่เลิกก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเถอะนะคะ หงฟ้าเอ่ยเสียงสถานรักชาติและมะขินพยักหน้าเห็นด้วย ทั้งสามลุกจากที่จะก้าวเดิน หงฟ้าต้องหน้าเยเกเมื่อเห็นสิ่งหนึ่งติดที่ต้นคอของมะขิน ยีทากติดที่คอเธอ มะขินรีบใช้มือตะปบปรากฏว่าเจ้าปลิงบกเหนียวหนืดหล่อนรีบดึงต้องเจ็บจี๊ดมันไม่ยอมออกง่ายๆด้วย หงฟ้าช่วยเอาออกให้ที ไม่นะฉันกลัวทากอาจารย์เอาออกให้มาคินสิ เจ้านางทำท่าขยะแขยงขยับถอยโดยอัตโนมัติ อะไรกันหงฟ้าเธอเป็นพยาบาลกลัวทากตัวเล็กๆแค่นี้ด้วยเหรอที่ผ่าศพทำแผลเห็นเลือดมากๆไม่ยักกลัว แบบนั้นฉันไม่กลัวแต่กลัวเจ้านี่ รักชาติต้องเข้ามาจับเจ้าปิงบกออกจากต้นคอของมะคินเขาต้องรีบบอก ยังมีอีกหลายตัว หาแย่เลย มะคินรีบปลดกระดุมเสื้อก้มดูต้องหน้าเยเกเมื่อเห็นทากติดที่ฐานวัวตูมหล่อนรีบดึงปรากฏว่ามันออกยากออกเย็น อาจารย์มันอยู่ในที่ลี้ลับเร็วเอาออกให้ดิฉัน หงฟ้าเต้นผางปลดเสื้อแสงออกวุ่นวายเผยให้เห็นผิวพรรณผุดพองขาวดุจหยวกกล้วยชั้นในสุด เขาต้องรีบดึงทากซึ่งกระดึบเข้าหาส่วนที่ลี้ลับรวดเร็วแข่งกับเวลา เจ้านางแสนสวยโวยวายคนลุกตลอดเวลา หงฟ้าแก้กางเกงออกเร็วผมกลัวมันจะอยู่ในที่ลับนะ ถึงไม่บอกหงฟ้าก็รีบเปลื้องกางเกงออกวุ่นวายหล่อนไม่อายอะไรทั้งสิ้นเพราะความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เดี๋ยวเดียวเท่านั้นหงฟ้าก็ล่อนจ้อนไม่เหลือแม้กางเกงในและยกทรง เรือนร่างงามผุดพองขยับไปมาด้วยสีหน้าหวาดหวั่นขยะแขยงรักชาติต้องรีบตรวจเช็คละเอียดดึงทากซึ่งกระดึบเข้าไปในส่วนที่ลี้ลับตามธรรมชาติของมันหลายตัว เร็วนุ่งผ้าแล้วออกจากที่แห่งนี้บริเวณนี้มันชื้นเป็นดงทาก หงฟ้ารีบนุ่งผ้ารวดเร็วแล้วเพ่นไปอยู่ที่ดอน รักชาติรีบเรื่องของตนเองเพื่อสำรวจเจ้ามฤตยูดูดเลือดซึ่งต้องดึงออกจากต้นขาหลายตัวเมื่อเหลียวไปทางมะคินต้องใจระทึกเพราะสาวพม่าเปลื้องผ้าแบบมิดเมม ปกปิดในส่วนสำคัญด้วยสีหน้าประวันพลั่นพลึงระคนขวยเขินสะเทินอาย มะขิน อาจารย์ช่วยดูข้างหลังให้ด้วย เธอบอกเสียงสั่นเครือในที่สุด เขาใจระทึกและยอมรับว่าหุ่นของมะขินนั้นสวยมากผิวแม้จะไม่ขาวเป็นยองใยเช่นหงฟ้าแต่ก็นวลเนียนผุดพองสองขามีไรขนปุกปุยเบียดชิดเขากลั้นใจบอก เพื่อความปลอดภัยคุณต้องไม่อายนะและให้ชัวร์ไปเลย ค่ะ หล่อนเข้าใจในคำพูดของเขาทันทีและชีวิตความปลอดภัยเหนือสิ่งอื่นใดจึงรีบโก้งโค้งนิดๆเอียงหน่อยๆให้เขาสำรวจดูบั้นท้ายซึ่งทากชอบเข้าไปโดยธรรมชาติของมฤตยูชนิดนี้ มีจนได้หนึ่งตัวมันกระดึบเข้าร่องก้นสวยรวดเร็วเขารีบใช้เล็บจิกตัวมันแล้วดึงออกอย่างรวดเร็ว อุ๊ย นี่ครับ ทิ้งไปเร็วอาจารย์ช่วยเอาออกให้หมดนะ น่ากลัวที่สุดเลย คราวนี้เสื้อผ้าที่หล่อนปิดๆบังๆของสงวนอยู่ก็รีบเอาออกก้มสำรวจอย่างไม่อายใดๆอีกต่อไปแล้ว รักชาติรีบหลับตาลงเพราะเนินหนันของมะขินสวยจับใจ เมื่อหล่อนสำรวจดูของตนเองจนถี่ถ้วนแล้วรีบบอกเขาเสียงสั่นสะท้าน อาจารย์ล่ะ ของผมคงไม่มั้งเพศเดียวกันมันคงไม่ เกิดมันเข้าไปล่ะอาจารย์จะทำยังไง มะขินยังอดกลั้นความอายได้เพื่อความปลอดภัยอาจารย์ต้องสำรวจเร็วแก้กางเกงมะขินจะดูให้ เขากลั้นใจถอดกางเกงตามที่หล่อนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ล่อนจ้อนเขาทำแบบหล่อนตอนแรกคือใช้เสื้อมาปิดสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไว้ปล่อยให้หล่อนช่วยสำรวจด้านหลังและดึงออกถึงสองตัว เห็นไหมมีตั้งสองตัวไหนข้างหน้าสิอย่าช้านะคะ เขารีบเอาผ้าออกอดกลั้นความขวายอายเพื่อความปลอดภัยอย่างที่หล่อนว่า มาขินกลับชะงักงันราวถูกสาป เอาล่ะครับผมดูของผมเอง คุณสวมเสื้อผ้าเถอะมะขิน สาวพม่าหุ่นไฉไลถึงได้สติหน้าแดงจัดรีบคว้าเสื้อผ้ามาสวมใส่ไม่ยอมมองไปทางเขาอีกเลย กระทั่งทั้งสองสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยรักชาติทำท่าจะเดินต้องชะงักเมื่อมะขินคว้าข้อมือเขาไว้ถามเสียงสั่นพล่า อาจารย์จะบอกหงฟ้าไหม เราสำรวจให้กันและกันแบบนี้ ไม่ ตะโพกของมะขินมีขี้กลากด้วยใช่ไหมคงไม่ผุดพองขาวเหมือนหงฟ้าสินะ ผมไม่ได้ดู อ้าวแล้วอาจารย์ดูอะไร ผมดูตรงนั้นกลัวมันจะเข้าไปเพราะเป็นอันตรายมาก หน้าแดงจัดเข้าไปอีกกรุณาอย่าพูดไปนะว่าเห็นอะไรของมะขินบ้างมะขินอายค่ะ ครับแต่ว่า แต่อะไร รีบถามทันที สัดส่วนของคุณสวยพอๆกับนางงามเมืองไทยทีเดียว เขาหลุดปากออกมาอย่างที่พบเห็น หล่อนเบิกตากว้างทันที แต่มะคินรู้ตัวดีว่าสู้หุ่นหงฟ้าไม่ได้เพราะหงฟ้าผิวขาวผุดผ่องมาก คนละอย่างกันครับเราไปกันเถอะ ทั้งสองรีบขยับเสื้อแสงสำรวจตัวเองอีกครั้งและสำรวจให้กันและกันจนเป็นที่แน่ใจแล้วจึงเดินไปสมทบกับหงฟ้า ซึ่งรออยู่ที่จอมปลวกสูงปราศจากทากแน่นอน เป็นไงมะคินพบกี่ตัว ของฉัน4ตัวแน่น่ากลัวที่สุดเลยของอาจารย์3ตัวมันพยายามจะเข้าไปในที่ลี้ลับด้วย หงฟ้าจ้องหน้าคนทั้งสองสลับกันแต่ไม่พูดอะไร จากนั้นทั้งสามซึ่งรอดพ้นจากมฤตยูปลิงบกหรือทากที่ชอบเข้าทวารทั้งเก้าแล้วรีบเดินไปข้างหน้าที่หมายคือดอยหลังกาอันเป็นที่ตั้งหมวดลาดตระเวนตชด.ซึ่งรักชาติเคยอยู่มาก่อน สิบเอกอูวินสมซานกลับเมืองจนได้ในบ่ายคล้อยแล้วรีบเข้าไปพบร้อยเอกทินอองทันที เฮ้ยสารรูปแกทำไมเป็นงี้วะอูวิน เราถูกดักซุ่มโจมตีครับ ใครที่ไหนวะ ทินอองถามแทบเป็นเสียงตะโกน เข้าใจว่าต้องเป็นทหารรับจ้างของฝ่ายไทยหรือไม่ก็เป็นทหารที่รัฐมนตรีประชาสนับสนุน แกรู้ได้ยังไงเห็นตัวพวกมันชัดเจนเหรอ ไม่เห็นครับผู้กองแต่พวกมันใช้จรวดแมกนีโตมีนับ10ลูกด้วยที่ถล่มพวกเรา จรวดชนิดนี้รัฐมนตรีประชากับเอกรัฐเท่านั้นที่นำมาขายให้กับหาญศึก บัดซบที่สุดแกจะต้องไปนรกเร็วๆนี้ไอ้ประชา แล้วมาขินกับอาจารย์ล่ะ ผมให้หลบหนีออกไปทันทีตอนปะทะกัน คิดว่าต้องรอดแน่ๆครับเพราะผู้กองก็ใช่ว่าจะไม่มีฝีมือแต่วันวินกับทหารของเราตายเรียบครับ ฮะทำไมแกรอดล่ะ ผมคลานมาปลุกคนหนูให้ตื่นเพื่อข้ามเข้าเขตไทยเสียงระเบิดแมกนีโตดังขึ้นตอนนั้นวันวินสั่งให้ทุกคนหมอบและสู้เลยถูกถล่มจนละลายครับ ถ้าผมไม่มาปลุกคุณหนูกับผู้กองรักชาติก็คงเละเช่นกัน ทินอ่องกัดกรามกรอดกรอด ใกล้เวลาของพวกมึงเต็มทีแล้วไอ้ประชาไอ้หานศึก ผู้กองผมสังหารไอ้เอกรัฐเรียบร้อยแล้วทหารของหานศึกอีก28คน ดีฆ่าพวกมันให้หมดหมด แต่มะโคง เป็นยังไง ถูกพวกมันข่มขืนยับแต่ก็แก้แค้นไอ้เอกรัฐได้และเฉือนไอ้นั่นกระจุย สมน้ำหน้าเอาละเอาละมะขินกับอาจารย์และหงฟ้าปลอดภัยเราก็สบายใจแล้วแค่ไปเปลี่ยนเสื้อแสงพักผ่อนแล้วตอนเย็นๆมาปรึกษางานกัน ครับผู้กอง เดี๋ยวก่อนทำไมพวกมันรู้วะว่าอาจารย์รักชาติจะข้ามเขตไปเพื่อรายงานพฤติกรรมของรัฐมนตรีประชา ผมก็แปลกใจไม่ว่าผู้กองรักชาติจะขยับไปทางไหนฝ่ายตรงข้ามจะรู้หมดดักซุ่มโจมตีอยู่ตลอดเวลาครับ แบบนี้เกลือเป็นหนอนนี่วะ มันก็เป็นอยู่แล้วผู้กองแล้วเรื่องบอมล่ะครับทางรัฐบาลกลางตอบมาว่าอย่างไร ยังไม่มีคำตอบต้องรอไปก่อน ถ้าไม่มาบอมให้เราล่ะ เราก็คงลำบากเพราะเวลานี้พวกมันตั้งมั่นแข็งแกร่งบนดอยยากที่จะใช้ทหารราบเข้าตีเสียแล้วต้องเครื่องบินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เรื่องที่พวกมันจะใช้ฮอขนทองแท่งล่ะครับผู้กอง เรากำลังรอรายงานจากสายลับเสียก่อนถ้ามันเริ่มขนเราก็สอยด้วยจรวดทันทีตอนนี้ปล่อยให้พวกมันหลอมทองไปเรื่อยๆก่อนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นของเราทั้งหมดโดยไม่ต้องออกแรงหลอม สายรายงานเป็นยังไงบ้างเรื่องการหลอมทองของพวกมันบนนั้น เริ่มหลอมเมื่อวานได้วันละหลายสิบแท่งสายแจ้งว่าประมาณ3 วันข้างหน้าทองแท่งงวดแรกก็จะถูกลำเลียงโดยฮอเข้าเมืองไทยโดยรัฐมนตรีคุมไปเอง ยิงให้ร่วงนะครับ อูวินกล่าวกระหึ่ม ทองแท่งที่เย็นตัวลงแล้วเหลืองอารามนับสิบนับร้อยแท่งซึ่งถูกบรรจุลงในหีบไม้อย่างดีนับสิบสิบหีบ เสียงระเบิดผนังหินปนทองในถ้ำยังคงดังเป็นระยะระยะ เสียงรถตักดินได้ตักทั้งดินและทองเข้าเตาหลอมซึ่งแยกออกมาด้วยอัตโนมัติฝุ่นหินและดินออกที่หนึ่งทองเหลวเหลืองอารามไหลออกอีกที่ไม่ผิดโรงสีข้าว ชาวฮ่องกงเป็นเจ้าของเครื่องหลอมทองควบคุมใกล้ชิด มีลูกมือคนควบคุมเครื่องจักรเตาหลอมทั้งกลางวันกลางคืน รัฐมนตรีประชาลงทุนกินนอนอยู่ที่นี่เลยไม่ยอมให้ทองคลาดสายตาส่วนหานศึกนั้นก็เช่นเดียวกันไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นคอยตรวจตราตลอดเวลาโดยเฉพาะเมื่อทองแท่งเย็นตัวลงบรรจุหีบไม้จะต้องตรวจเช็คกันละเอียดยิบ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองตกลงผลประโยชน์กันไว้ดิบดีแล้ว60เป็นของหานศึก40เป็นของรัฐมนตรีประชาค่าจ้างในการหลอมค่าเครื่องจักรและค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งหมดเอาจากกองกลาง มีข้อปลีกย่อยไปกว่านั้นรัฐมนตรีประชาจะต้องใช้อิทธิพลความเป็นรัฐมนตรีทำให้ทองเป็นทองแท่งที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่เป็นทองเถื่อนเด็ดขาด แต่เดิมนั้นหาญศึกกะจะมอบงานนี้ให้กับรักชาติเป็นฝ่ายประสานงานเมื่อรักชาติปฏิเสธหาญศึกจึงให้ตุงติงเป็นตัวประสานงานแทนโดยหาญศึกส่งตัวแทนคือพันโทสางกุลแม่ทัพใหญ่แอบไปเจรจาตกลงลับๆกับนายพลปกอ จึงรับประกันได้ 100% ว่าทั้งสองไม่รบกันแน่ไม่หักหลังกันด้วยทั้งยังคอยยันฝ่ายพม่าทินอ่องด้วยณห้องประชุมลับหาญศึกกับประชานั่งหันหน้าเข้าหากันและมีเพียงสองคนเท่านั้นคนของแต่ละฝ่ายเพียงแต่รออยู่ข้างนอก เจ้าคืนนี้ผมจะลักไก่ หมายความว่า นักบินเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่แม่เสลียงผมวอเป็นรหัสคำเดียวเท่านั้นนักบินจะพาฮอมาทันทีแล้วเรานำทองทั้งหมดบินไปเลยแต่เราจะออกข่าวว่าอีก5 วันจะขนไง ทั้งลักไก่บินกลางคืนเป็นแผนเหนือเมฆผมเห็นด้วยเราไปกันแค่2 คนใช่ไหม ใช่ คนของเจ้าทางแม่เสลียงล่ะ พร้อมครับทองไปถึงเมื่อไรผมจะนำลงไปกรุงเทพทันทีตุงติงก็รออยู่ที่กรุงเทพเพื่อนำเข้าฮ่องกงปูทางไว้หมดแล้ว งั้นโอเคเลย ในส่วนของท่านล่ะเมื่อรักไก่แบบนี้จะทำยังไง ผมก็ล่องกรุงเทพและเข้าไต้หวันทันทีคนของผมพร้อมแล้วและปูทางไว้แล้วเช่นกัน เที่ยวต่อไปล่ะจะเอายังไงแล้วไก่แบบนี้ไหม แน่นอนนี่เจ้าผมรู้นะครับว่ามีสายของทินอองอยู่บนดอยนี้เป็นทหารของเจ้านั่นแหละคอยรายงานความเคลื่อนไหวให้กับทินอองทราบตลอดเวลาผมเข้าใจว่าเราๆ 3-7 วันข้างหน้าทินอองต้องบอมเราแน่เพื่อแย่งทอง แน่นอนผมรู้ตั้งนานแล้วยังนึกไม่ออกว่าจะแก้ได้ยังไง ผมวางแผนงี้นะเจ้า ท่านว่ามาเลย ผมจะให้ไอ้เฮงทำทองแท่งปลอมคือเอาหินปูนมาหลอมเอาน้ำทองฉาบเข้าไปแล้วทิ้งไว้เกลื่อนในห้องเก็บแต่ทองจริงเรารีบนำขึ้นหอคนนี้ไปทุกคืน สายลับหรือหนอนจะได้รายงานว่าทองยังอยู่ไง แล้วหอมาตอนกลางคืนล่ะจะให้หนอนตัวนั้นเข้าใจว่ายังไง เราก็ออกข่าวว่านำอาวุธกับเสบียงมาเสริมไงส่วนทองจะขนโดยฮอในอีก7 วันข้างหน้าซึ่งถึงเวลานั้นทองจริงก็อยู่ในฮ่องกงและไต้หวันแล้วโดยเปลี่ยนเป็นเงินอยู่ในกระเป๋าเราสองคนเรียบร้อย เจ้าก็ได้อาวุธหนักและกระสุนเป็นตันแล้ว เจ้าเห็นด้วยไหมกับแผนการใหม่ของผมนี้ ผมขอพิจารณาไตร่ตรองดูสัก 2-3 ชั่วโมง มันอาจจะมีจุดโหว่ให้พวกมันจับได้ก็เป็นได้จะได้อุดไง ได้เลยครับอีก2 ชั่วโมงเรามาห้องนี้อีกครั้งถ้าผมโอเคผมจะวอไปถึงนักบินทันทีทองแท่งเราพร้อมจะขนแล้วในคืนนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป